ผมณัฐวุฒิเจริญสุขวัฒนะครับ รถทุกคันที่บ้านเนี่ยก็ใช้ยางโยโกฮาม่าอยู่แล้วนะครับ จะเรียกว่าหลายรุ่นพอสมควร ผมจะเลือกยางให้มันเหมาะสม แล้วก็ตรงกับการใช้งานของผมมากกว่า ถ้าเป็นรถที่บอกว่าเป็น High Performance เนี่ยเราก็จะเลือกยางที่เป็นสปอร์ตนะครับหรือกึ่งสปอร์ตแล้วแต่ตรงนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับที่เลือกเอาช็อปที่ถนนรามอินทรา ตรงนี้เนี่ยหนึ่งแน่ๆเลยก็คือใกล้บ้านแล้วก็เป็นกันเองโล่งๆสบายๆนะครับตรงนี้เนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเรื่องของตัว Product นะครับที่มีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะครับ สำหรับยางตัว วี หนึ่งศูนย์เจ็ด เนี่ยนะครับก็แน่นอนว่าเป็นยางตัวใหม่เลยแหละผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบลองนะครับแน่นอนว่าเวลาที่เราดูข้อมูลอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันมีสมรรถนะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมเองต้องลองนะครับแต่ว่าการที่ใช้ ในกรุงเทพก็ดีการที่ผมจะใช้ไปต่างจังหวัดก็ดีตรงนี้เนี่ยมันจะฟ้องถึงสมรรถนะของตัวยางนะว่า มันให้สมรรถนะเป็นอย่างไรอย่างแรกแน่ๆเลยนะครับว่า ความนุ่มก่อนเรื่องเสียง แล้วก็เรื่องของการยึดเกาะนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญที่ที่ผมเลือก แนะนำถึงเรื่องความปลอดภัยอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงเป็นอันดับแรกนะครับต่อมาก็คือการดูแลบำรุงรักษารถนะครับให้เป็นไปตามระยะแล้วก็เลือกใช้ยางที่ดีที่เหมาะสมกับตัวเรา ขอบคุณนะครับ Yokohama Advan วี หนึ่งศูนย์เจ็ด ที่ให้อารมณ์และก็ความรู้สึกดีๆ ที่ผมได้รับในวันนี้ครับ